คลิปนี้เราจะมาเปิดซองสุ่มชุด D C P06 กันนะครับ ซึ่งเป็นของออกใหม่เนาะซึ่งชุดนี้นะครับก็บล็อกละเก้าร้อยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาเปิดแค่บล็อกเดียวก่อนนะครับ ให้มาดู rate กันก่อนเนื่องจากชุดที่แล้วเนี่ย D C P06 เนี่ย rate ค่อนข้างจะหินนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชุดนี้เนี่ย rate จะหินเหมือนกันไหมนะครับ ซึ่งในหนึ่งบล็อกเนี่ยก็จะมีการ์ดแถมมาด้วยนะ ก็เริ่มจากใบนี้นะครับ เป็นตัวเริ่มเนาะ Surprise Egg นะครับ เป็นลายลายของสายใหม่ของสีแดงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลายลายใหม่ของสีขาวโอเคมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้ออเดอร์มาด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ซองแรกกันเลยนะครับ โดยหนึ่งซองเนี่ยจะมีอยู่ที่สี่ใบเนาะมาโอเค เป็นการ์ดของสโตเคียครับ Dark State Dark State อีก แล้วก็เป็น โอ้ triple rare เลยครับผมของ Dragon Empire ซองต่อมา เป็นใบนี้ โอ้ triple rare ครับผม ตัวหน้าแวนสายใหม่นะครับ Unite Dianos โอ้ ตัวนี้เป็น rate ใหม่นะครับผมก็คือ เอฟ อาร์ นะครับ เอฟ อาร์ นี่ก็จะมาแทน เอส พี เนาะก็คือเป็น Flame Rare นั่นเองนะครับ ก็คือเขาจะมีขอบแต่ละ nation เนาะก็คือจะเป็นพวกขอบอันนี้จะเป็นขอบเทานะครับ เป็นพวกกรอบกรอบเทานะ เออ ก็ถ้ามาอยู่หลังซองแบบนี้ก็แสดงว่าอาจจะไม่มี เอส พี Pack เหมือนชุดไอ้ ซี พี ศูนย์ ห้า แล้วใช่ไหมนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค มาเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยไปสรุปท้ายคลิปกันนะ โอ้ใบนี้ก็ เอฟ อาร์ เหมือนกันมาติดๆแล้วนะ เป็น Flame Rare นะครับผม ของสีเหลืองเนาะ เปิดมาด้วย พี จี ครับที่เปลี่ยน art ใหม่มานะเปิดสไตล์อืม over trigger บอกเลยครับ อันอันนี้คือเกลือนะ over อ๋อคือเกลือ พี จี อ๋อ สายใหม่นะครับของสีแดงเนาะเนวาน่าซิวาอ๋อใบนี้ก็เป็น Flame Rare นะครับ เป็น พี จี Flame Rare เนาะใบนี้ก็ Flame Rare รู้สึกว่า Flame Rare มันจะออกเยอะจากชุดหนึ่งมีกี่ใบวะเนี่ย อืม มาละ พี จี สีเหลือง Flame Rare ครับของสีเขียว อ๋อ เป็น triple R นะครับของสีม่วงนะครับ อืม over นะครับผมก็ก็เกลืออีกละซองนี้ อ๋อ Flame Rare นะครับของสีม่วง พี จี รู้สึกว่า พี จี ขาวมันจะออกเยอะจังวะ มาครับกับซองสุดท้ายสิ่งที่เรายังไม่เห็นเลยนี่ก็คือ เอส พี Pack นะไม่ไม่น่าจะมีแล้วมั้งถ้ามีก็คงต้องเป็นในซองนี้แล้วล่ะ แต่ว่าหน้าที่เป็น R นี่เท่าที่เห็นมาก็เหมือนจะยังไม่ครบนะครับโอ้แย่จังเรามาดูซองนี้ซิว่าเราจะได้การ์ดอะไรกันบ้าง อืม ครับใบที่หนึ่ง ที่สองนะครับ ใบที่สามเป็นของ Dragon Empire แล้วก็ใบสุดท้ายเป็น อืม Triple R ของสีแดงนะครับผมก็บอกเลยว่า rate แพ็คนี้ยังไงก็ยังหินอยู่นะก็เหมือนกับของ ซี พี ศูนย์ ห้า เนาะรู้สึกว่าจะเปิดหา complete ได้ค่อนข้างจะยากนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสรุปกันนะเรามาดูเฉพาะหลังซองกันนะครับว่าหลังซองทั้งยี่สิบใบเนี่ยเราจะได้อะไรกันบ้างก็คือจะได้ over มาสองใบนะครับของผมเนาะเป็น over trigger บอกเลยว่าสองใบนี้คือเกลือว่ะ <laughs> ไม่น่าออกเลย over เอาจริงขอบ่นหน่อยก็ ยังจะ reprint over มาอยู่เนาะทั้งทั้งที่เห็น spoil ของชุดไอ้ ซี พี ศูนย์ เจ็ด ไปแล้วก็ยังไม่มี trigger ที่เป็น trig text มาเลยนะทั้งทั้งที่ของญี่ปุ่นเขาก็มี reprint ใช่ไหมแต่เราไม่มีนะครับแย่จังแต่นี่ over trigger ที่มีแจกตามงานค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มีเอ่อ art ของการ์ดไทยมาแจกอยู่แล้วหลายอีเวนต์ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ก็ก็ยังจะออกมานะคือขอบ่นหน่อยเถอะกิน rate มากเลย over trigger เนี่ยต่อมาก็เป็นตัว Triple R นะครับตัว Triple R เนี่ยผมจะได้มาอยู่ที่สิบสองใบนะครับซึ่งหน้าก็ไม่ซ้ำกันเลยนะครับผมสิบสองใบนี้เนาะ ซึ่ง มันมันก็เกือบจะดีแล้วนะเพราะว่า Triple R ของชุดนี้นะชุดไอ ซี พี ศูนย์ หก เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดสิบห้าแบบนะครับเราได้มาสิบสองใบก็คือขาดไปสามใบเองนะแล้วต่อมาก็เป็น rate ใหม่ที่มาแทน เอส พี นะครับก็คือ rate เอฟ อาร์ เนาะก็คือ Flame Rare นะครับ ซึ่งก็จะได้มาหกใบเลยนะ ก็จะมีของ Dark State หนึ่งเนาะ ของ Stoicheia อีกหนึ่งครับใบนี้เป็นออเดอร์มาเลยนะ แล้วก็เป็นของ Dragon Empire อีกหนึ่งนะครับ ส่วนตัวของ บันเกตเนี่ยได้มาสองใบนะครับแล้วก็เป็นตัวของอ่า Creator Sanctuary นะครับได้มาหนึ่งใบโอเคนะสำหรับแพ็คนี้ก็บอกได้คำเดียวเลยว่าเกลือนะครับ <laughs> รู้สึกว่าต้องเปิดหลายบล็อกนะเพื่อจะให้มัน complete เนาะคลิปนี้ก็หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะแล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากบริษัทคิดไอคิดนะครับผมที่ส่งของมาให้เรารีวิวเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า